ที่พี่ร่างกายแข็งแรงและนอนหลับสนิททุกคืนนะคะ ก็ได้คอร์ดิเชนนะคะซื้อ 1 แถม 2 เพียง 1,800 บาท เท่ากับวันละ 20 บาทนะคะ สแกน QR Code หรือว่า add ไลน์เข้ามาที่ Cardi Change หรือไม่งั้นก็โทรไปที่ 0962241295 ค่ะ หรือเข้าไปที่ Facebook Cardi Change ได้เลยนะคะ
ตั้งแต่กัญชาเสรีเนี่ยเป็นข่าวออกมาทุกวี่วันนะครับ ก็มีข่าวทุกข่าวให้พูดถึงเรื่องของกัญชาเรื่องไม่ดีบ้าง เรื่องดีบ้าง แต่ทีนี้มีคนก็พูดที่เป็นนักการเมืองเนี่ยให้ข้อมูลว่าเนี่ยเรื่องของกัญชามันเป็นซอฟต์พาวเวอร์แต่เป็นซอฟต์พาวเวอร์ด้านลบ มันมีด้วยเหรอครับ คุณจตุรนต์เขาคนจตุรนต์ฉายแสงเป็นคนพูดเรื่องนี้
คือถ้าเรานิยามซอฟต์พาวเวอร์เป็นมันจะไม่มีซอฟต์พาวเวอร์ด้านลบ
มันต้องบวกสิใช่ไหม
ซอฟต์พาวเวอร์แปลว่า เรานำเอาต้นทุนบางอย่างของเราเช่น
ครับ
ต้นทุนทางประวัติศาสตร์ต้นทุนทางวัฒนธรรม
อืม อืม
ต้นทุนทางธรรมชาติต้นทุนทางด้านตัวบุคคลนะคะชาติพันธุ์ต่างๆทั้งหลาย
อืม ครับ
เอาไปให้คนเขารู้จัก เอาไปให้คนเขาชื่นชอบจนกระทั่งก่อให้เกิดพฤติกรรมที่เป็นประโยชน์กับเรา
อืม
นะคะหลักการของซอฟต์พาวเวอร์3ข้อคืออะไร Familiarity Reputation Influence ก็แปลว่าทำให้คนคุ้นเคย สร้างชื่อเสียงให้กับมัน แล้วก็จูงใจคนได้
อืม
มันซอฟต์พาวเวอร์จากนิยามนี้มันเป็นลบไหม มันไม่ลบ
ไม่เป็นลบมันก็ต้องเป็นบวก
<laughs> หรือบางคนเขานิยามอย่างนี้เลย ซอฟต์พาวเวอร์คือการทำโฆษณาชวนเชื่อที่ไม่ดูเหมือนโฆษณาชวนเชื่อ
อ่า
ใช่ไหมคือชวนให้คนรักเราชอบเราตรงนี้ ทีนี้กัญชาเสรีเนี่ย มันเป็นซอฟต์พาวเวอร์ใช่
เป็นนะ
เป็น ในแง่ที่ว่า เรามีการปลูกกัญชาเรามีการแปรรูปกัญชา เราเอากัญชาใส่ในอาหารเราเอากัญชาใส่ในเวชสำอางเราเอากัญชาใช้ในการดูแลรักษาอันนี้ถือว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์
ครับ โดยไม่ผิดกฎหมายนะ
ใช่เพราะว่าจริงๆแล้วเรามี
อ่า
BCG model ของเราไงก็คือ Bio Circular แล้วก็ Green
อืม มีข้อกำหนดมีเงื่อนไข
แต่ทีนี้ปัญหาของกัญชาเสรีก็คือว่า อันนี้อย่าโกรธกันนะคะเราขาดความรอบคอบ เราไปโฟกัสที่พยายามจะทำให้มันเสรีให้ได้โฟกัสตรงนั้น
อืม
แต่เราลืมนึกไปว่าเวลาพอมันเสรีขึ้นมาแล้วเนี่ย มันจะมีคนตีความเสรีอย่างกว้างขวางมาก มีคนไปตีความว่าน่าจะไปม้วนขายที่ถนนข้าวสารได้ก็ไปม้วนขายแล้วนะคะ
อืมอ่า
มีคนตีความว่าน่าจะใช้ในเชิงนันทนาการได้
อืมอืม
ก็คือว่าจะสามารถใส่บ้องหรือสามารถจุดสูบอะไรยังไงก็ได้
อืม อ่า
มันก็เกิดตรงนี้ขึ้นซึ่งจริงๆตอนนั้นก่อนจะเปิดเสรีเนี่ยถ้าเราคิดรอบคอบเราจะต้องดูก่อน เด็กอายุเท่าไหร่อย่าเกี่ยวอย่าข้อง ขายให้เขาไม่ได้ อะไรที่ใช้ได้อะไรที่ห้ามใช้เพราะต๊อบจะเห็นนะพอหลังจากทำปั๊บเด็กซื้อได้ไหม มหาวิทยาลัยสูบได้ไหมโรงพยาบาลสูบได้ไหม
ทุกอย่างเริ่มมาครอบมา
มันมีคำถามเยอะมาก
กฎเหล็กออกมาเต็มเลยเรื่องของกัญชาเสรีสรุปสุดท้ายแล้วเนี่ยทำไมถึงได้รีบปลดล็อกกันจังมีประโยชน์การเมืองแอบแฝงหรือประโยชน์ทางด้านเศรษฐกิจของประเทศกันแน่ครับ
แหมต๊อบมันต้องใช้คำว่าแอบแฝงละ ในเชิงการเมืองเนี่ย นักการเมืองที่ดีสัญญาอะไรไว้ต้องทำให้ได้เพราะฉะนั้นตอนนี้สิ่งที่พรรคภูมิใจไทยเขาพูดก็คือพูดไว้ทำได้ นั่นคือสิ่งนั้น ส่วนในแง่ของการแพทย์ มันก็ชัดเจน เรื่องของการเป็นพืชเศรษฐกิจมันก็ชัดเจนเพียงแต่ที่พี่ติงไปก็คือขาดความรอบคอบในการจะออกกฎหมายเพื่อบอกข้อจำกัดบางสิ่งบางอย่าง
ครับ
เป็นเหตุทำให้คนเนี่ยลุกขึ้นมาตีได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่เขากลัวว่าพรรคภูมิใจไทยจะได้คะแนนเสียงเนี่ยเขาจะจ้องตีตลอดเวลาต้องจะเห็นว่า
นั่นแหละฮะ
พอเด็ก ทำอะไรปั๊บเขาเอามาเลย ถ้ามีคนนะเกิดอาการหลอนแล้วไปทำไม่ดีเขาเอามาเลย ถ้าเกิดมีคนแก่ใช้ไปแล้วเป็นอันตรายเขาเอามาเลย ซึ่งจริงๆถ้าดูจำนวนนะท็อป
ครับ
มันเป็นสัดส่วนจุด 0.000001อะไรเงี้ยนะคะใน
ย่อยมากเลยนะ
<laughs> มันนิดเดียวแต่ว่าเขาจะไปโฟกัสตรงนั้นเนื่องจากว่าเขามองเห็นว่าถ้าไม่โฟกัสเรื่องนี้ มันจะทำให้ภูมิใจไทยได้คะแนนเพราะว่าเขาสามารถใช้สโลแกนได้ว่าพูดไว้ทำได้